วันนี้ก็จะได้พูดถึงเรื่องอนุบุพพิกถา ซึ่งแปลว่ากถาที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงโดยลำดับ เป็นการฟอกอัธยาศัยของผู้ฟังให้มีความประณีตขึ้นไป เพื่อพร้อมที่จะเป็นภาชนะ รองรับคุณธรรมเบื้องสูง พระธรรมเทศนาชุดนี้ท่านใช้คำบาลีว่าปูลานุสาสนี คือธรรมะที่ทรงแสดงมากที่สุด แม้ในช่วงที่ แสดงอนัตแสดงธรรมจักรอนัตและอาทิตตปริยายสูตรที่ได้กล่าวมาแล้วนั้น ก็มีบุคคล หลายท่าน ที่ทรงแสดงอนุบุพพิกถาและอริยสัจสี่นะฮะจะต่ออย่างนั้น ก็คือพระยสะ พ่อของพระยสะ มารดากับภรรยาของพระยสะ และสหายของพระยสะอีก54รูป กับท่านภัททวัคคีย์อีก30ท่าน ก็ล้วนแล้วแต่เป็นการแสดงธรรมเทศนากันเดียวกัน คืออนุบุพพิกถาทั้งหมด แม้แต่หลังจากแสดงอาทิตตปริยายสูตรแล้วไปเทศนาโปรดพระเจ้าพิมพิสารพร้อมด้วยบริวาร12นหุต คือประมาณ 120,000 คน ก็เป็นการแสดงอนุบุพพิกถากับอริยสัจสี่ เพราะฉะนั้นธรรมเทศนาชุดนี้จึงเป็นธรรมเทศนาที่แสดงมากแล้วก็นำคนให้รู้พระศาสนาได้รับผลจากพระศาสนามาก ท่าน เวลา บาลีท่านยกมานั้นท่านยกแต่คำว่าทานกถาศีลกถาเป็นต้นเท่านั้นเอง แต่ว่าอธิบายก็ไปอธิบายกันอยู่ในที่อื่นคือในพระสูตรอื่นๆตอนนี้จึงไม่ได้เรียกเป็นชื่อของพระสูตร แต่ก็เรียกเป็นชื่อของกลุ่มธรรม ข้อที่ควรเข้าใจเป็นประการแรกก็คือว่า ในการแสดงนั้นตามปกติแล้ว ก็ไม่ได้แสดงครบทั้ง9ก็ขึ้นอยู่กับผู้ฟัง คือผู้ฟังเขาจะมีพื้นความเข้าใจมากขนาดไหนก็จะขยับธรรมะขึ้นไปเรื่อย ซึ่งบางครั้งก็ชั้นเดียวบางครั้งก็สองบางครั้งก็สามแล้วแต่บางครั้งก็ขึ้นถึงห้า ถ้าถึงห้าแล้วผู้ฟังยังไปได้ก็จะขึ้นที่อริยสัจสี่ถ้าไปไม่ได้ก็เพียงแค่ห้าข้อ ก็เริ่มมาจากทานกถา คือทรงแสดงถึงทาน ได้แก่กุศลและเจตนาที่ มุ่งบริจาคมุ่งเสียสละ เป็นการขจัดมัจฉริยะ คือความสนีความหวงในสิ่งเหล่านั้นในสิ่งนั้นๆออกไปจากใจของตน การให้ทานตามปกติแล้วจะต้องเกิดด้วยกุศลเจตนานะ คือมองเห็นผลอานิสงส์ของการให้ แล้วก็มองเห็นโทษของความสนีความหวงในทรัพย์สมบัติเหล่านั้นแล้วก็ให้ออกไป บางครั้งท่านจำแนกแสดงเป็นชั้นๆไปเช่นว่าของน้อยก็ให้ตามน้อย คือเราจะมีน้อยมีมากก็ตามก็สามารถที่จะให้ได้ที่ใช้คำว่ายถาสติยถาพลัง คือตามฐานะตามกำลังของเรา แต่ว่าจะต้องเป็นการให้ด้วยศรัทธา คือจะต้องเกิดศรัทธาขึ้นมาก่อนจึงให้ไม่ใช่ว่าใครว่าไงก็ให้กันเรื่อย ถ้าไม่มีศรัทธาจะทำไงคือไม่ต้องให้ เพราะว่าบุญอย่างอื่นมีเป็นอันมากที่ทรงแสดงเอาไว้ และในการให้ด้วยศรัทธานั้นยังทรงจำแนกแสดงว่า จะต้องพิจารณาซะก่อนจึงให้การพิจารณาก่อนแล้วให้นั้น พระพุทธเจ้าสรรเสริญ ข้อที่จะพิจารณานั้นก็มีอยู่หลายอย่างโดยสรุปอย่างยิ่งก็คือว่าสอง ในส่วนของบุคคลผู้ให้จะต้องพิจารณาสองอย่างคือกำลังทรัพย์ที่เราจะให้ กับกำลังศรัทธาที่เกิดขึ้นเพื่อจะให้ ถ้ากำลังทรัพย์เรามีน้อยแม้ศรัทธามากก็ต้องให้ตามกำลังทรัพย์อย่าไปให้ตามกำลังศรัทธาประเดี๋ยวก็อดข้าวกัน แล้วก็แม้แต่ว่าศรัทธาไอ้กำลังทรัพย์เราจะมากศรัทธาก็มาก จะต้องให้ตามกำลังของศรัทธาที่บังเกิดขึ้น ซึ่งก็หมายความว่า ไม่จนถึงกับเดือดร้อน การทำบุญจะต้องไม่เดือดร้อนในภายหลังไม่ว่าอะไรก็ตาม ถ้าหากว่าเดือดร้อนในภายหลังก็ไม่ชื่อว่าเป็นการกระทำบุญ ที่จริงขั้นตอนในการปฏิบัติเรื่องให้ทานนั้น ถ้าปฏิบัติตามที่พระพุทธเจ้าว่าก็คงจะไม่มีการค่อนแคะอะไรกัน เพราะเป็นกุศลและเจตนาจริงๆคือคนที่ให้ทานนั้นจะต้องสำนึกว่าการให้ทานนี้เป็นการดี เพราะอะไรเป็นการอนุเคราะห์เกื้อกูลแก่คนอื่น และตนเองก็ สามารถขจัดกิเลสให้ออกไปจากจิตใจได้ จนมีกำลังในการบรรเทากิเลสสายโลภะ คือคนเราเมื่อให้ได้ไอ้ความโลภมันต้องน้อยลง เพราะถ้าความโลภยังมากอยู่ไม่มีทางจะให้ได้ ท่านทั้งหลายจะเห็นว่าก็มีลักษณะที่ขัดแย้งกันอยู่ในตัว ถ้าเราให้แสดงความโลภมันลด แต่ถ้า คนที่ความโลภยังไม่ลด ไม่มีใครสามารถให้ได้ ซึ่งถ้าหากว่าลองวิเคราะห์จิตใจหรือว่าในการบำเพ็ญทานในชีวิตประจำวันของเรายังสังเกตได้ว่า บางครั้งก็มีความรู้สึกอยากจะให้ แต่ความโลภมันไม่ยอมลดสักทีนึงเลยให้ไม่ได้ อาจจะตั้งใจจะบริจาคสัก100 บาท ในความเสียดายความหวงความโลภในทรัพย์นั้นยังมีครบทั้งร้อยฮะ จะให้สัก50 สตางค์ก็ไม่ได้ เนี่ยลองสังเกตดูฮะบางครั้งก็ล้วงแล้วล้วงอีกเลยก็บริจาคไม่ได้ เพราะอะไรเพราะความโลภมันไม่ยอมลดลงไป ไม่ยอมลดลงไปมันก็เหนียวฮะมันเป็นการสนีเป็นยางไว้ก็ดึงไว้ทำให้เราให้ไม่ได้ นี่คือผลดีจริงๆก็ผลดีอยู่ที่เรา เป็นผลที่ประจักษ์แก่ใจของผู้ให้ในขณะนั้นๆในแง่ของความหมายจริงๆพระพุทธเจ้าก็ไม่ได้แสดงว่าจะต้องให้แก่พระหรอกคือให้แก่ใครก็ได้ให้มันขจัดมัจฉริยะได้แต่นั้นเอง แต่ว่าการให้ในชั้นที่ประณีตขึ้นไปนั้นก็ทรงจำแนกแสดงในรายละเอียดออกไป คือทรงแบ่งไว้ ตั้ง12ชั้นนะฮะ คือตั้งแต่ให้จากสัตว์ดิรัจฉานเป็นต้นไปแล้วก็เป็นทานทั้งหมด แล้วก็เรื่อยไปมันก็เพิ่มบุญขึ้นไปเรื่อยๆไอ้การที่จะเพิ่มบุญนั้นก็ขึ้นอยู่กับองค์ประกอบ4ประการ เฉพาะบุคคลนะฮะคือหมายความว่า ทักษิณาคือการให้บางอย่างนั้น ผู้ให้เองก็ไม่บริสุทธิ์ผู้รับเองก็ไม่บริสุทธิ์มันมีลักษณะเหมือนกับพืชชนิดไม่ดีไปหว่านลงในนาดอน ผลมันก็น้อย นี่แสดงว่าผู้ให้เองก็ไม่ได้มีกุศลเจตนาที่ดี หรือปัจจัยที่ได้มา ในทางที่ไม่ชอบธรรม หรือว่าเกิดเสียดายขึ้น ในโอกาสใดโอกาสหนึ่งคือแสดงว่าความโลภเกิดมาท่วมทับใจซะอีก คล้ายๆกับกวาดบ้านไปสะอาดแล้วฝุ่นก็เกิดวูบขึ้นมามาทำเปื้อนซะอีก มันก็ผลมันก็น้อย การให้บางอย่างนั้น ปฏิกาหกผู้รับบริสุทธิ์ผู้ให้ไม่บริสุทธิ์มันก็มีผลกึ่งหนึ่ง มีลักษณะเหมือนว่า เอาพืชชนิดดีไปหว่านในนา พืชชนิดดีไปหว่านในนาที่ไม่ดี ผลมันก็น้อยลง ซึ่งหมายความว่าผู้ให้อาจจะสมบูรณ์ด้วยในด้านปัจจัยคือสิ่งที่เรานำมาบริจาคก็ได้มาในทางที่ชอบธรรมคือต้องของที่ได้มาโดยธรรมนะฮะต้องของที่ได้มาโดยธรรม แล้วก็ ปัจจัย เจตนาของเราทั้งก่อนให้ขณะให้หลังจากให้ เป็นเจตนาที่ดีคือไม่ถูกความโลภขัดขวางในช่วงใดช่วงหนึ่งหรือมัจฉริยะความสนีขัดขวางในช่วงใดช่วงหนึ่ง แล้วแต่ว่าบุคคลที่รับมันเสียคือมันเสียอยู่อันหนึ่ง ก็ทำให้อานิสงส์มันน้อย ทีนี้ ในบางกรณีนั้น ผู้รับนั้นดี แต่ผู้ให้ไม่ได้ตั้งใจที่จะให้ หรือว่าให้ด้วยความจำเป็นความจำใจไม่ได้เกิดศรัทธาอะไรตัดความรำคาญอย่างในคราวกรณีที่ทอดกฐินทอดผ้าป่าอะไรมากๆอย่างนี้บางคนโดนฎีกามากๆก็ปัดความรำคาญขี้เกียจพูดก็ให้ไปงั้นเอง คือถ้าอย่างนั้นเราอย่าให้อะ เพราะผลมันจะย้อนกลับมา คือผลของกรรมนี่มันจะย้อนเป็นกิริยาปฏิกิริยาเมื่อเงาสะท้อนจากกระจก คือก็จะกลับมาในรูปที่เราให้ อย่างที่เคยเล่าให้ฟังเรื่องนางปัญจปาปาหรือปัญจปาปี โกรธพระปัจเจกโพธิพระปัจเจกพุทธเจ้านะฮะ ก็ให้ดินไป ไอ้ส่วนบุญก็บุญนะส่วนบาปก็บาป เป็นการให้แบบปัดความรำคาญเพราะงั้นหน้าตาแกเลยพิการถึง5แห่งคือปากตาจมูกหูไม่อยู่ในจุดที่ควรอยู่ มันก็พิกลพิการไป เรียกว่าปัญจปาปาคือ ไม่งามอยู่5แห่ง แต่ว่าเนื่องจากได้ถวายดิน แก่พระปัจเจกพุทธเจ้าซึ่งรองจากพุทธเจ้าท่านก็มีสัมผัสที่เป็นทิพย์สัมผัสพิเศษมาก บุญกับกรรมมันก็ให้ผลด้วยกันนะไม่ใช่คือบุญกับบาปให้ผลด้วยกันต่างฝ่ายต่างก็ให้ไป ในกรณีนี้ ถ้าแนวพระพุทธศาสนาแล้วท่านไม่ให้หรอก อย่าไปให้ ไม่ให้ก็ไม่ให้ไปเลยถ้าให้ต้องทำใจให้สบาย จะมากหรือน้อยไม่ได้สำคัญอะไร แต่ว่าผลที่เต็มที่จริงๆนั้นก็อยู่ที่ว่าทั้งสองฝ่ายสมบูรณ์นะฝ่ายชาวบ้านเองก็สมบูรณ์ด้วยศีลสมบูรณ์ด้วยกัลยาณธรรม ปัจจัยที่นำมาให้ก็ได้มาโดยธรรมเจตนาทั้งสามการคือก่อนให้ขณะให้หลังให้ก็ดีแล้วผู้รับก็เป็นผู้สมบูรณ์ด้วยศีลสมบูรณ์ด้วยกัลยาณธรรม ดังนั้นเวลา ท่านพูดท่านแสดงในเรื่องนี้ ก็หมายความว่า ไปเน้นเอาที่ พระอริยบุคคลที่สมบูรณ์ด้วยคุณนะมันมีลักษณะเหมือนดินที่ดี ถ้าเจตนาของทายกดีผลบุญมันก็มาก แต่ว่าทานที่พิเศษจริงๆนั้นจะมีองค์ประกอบ4ประการนะฮะ คือหมายความว่า บุคคลผู้รับทาน เป็นผู้ที่สมบูรณ์ ปัจจัยที่เราได้มาบริสุทธิ์จังกล่าวและเจตนาดีทีนี้ท่านที่รับทานเนี่ยท่านออกจากนิโรธสมาบัติ ซึ่งหาได้ยากไอ้จังหวะอย่างนี้ ในสมัยพุทธกาลจริงๆมีเรา7คนนั่นเอง ที่ให้ทานได้ผลในขณะนั้นในวันนั้น 2-3 วันตรงนี้ ซึ่งไอ้จะบังเอิญจริงๆนี่โอกาสมันยากมาก แล้วก็ดูตัวอย่างที่ท่านประสบผลพิเศษไอ้ตัวปัจจัยก็ไม่ได้มากมายอะไรนะฮะ ไม่ได้มากมายอะไร ไม่ช้านี่มีโยมเขาเล่าให้ฟังมาที่บ้านหนึ่งกำลังเตรียมอาหารจะเลี้ยงพระงบประมาณ 10,000 อาตมาขนลุกเลยเอามาพิมพ์หนังสือแจกนี่กว่า คือเนี่ยคือเราไปคิดอะไรพระ9องค์ฉันอาหารตั้ง 10,000 มันไม่ไหวแล้ว ไอ้นี่ก็ไอ้ทำให้พวกอื่นก็ค่อนขอดคล้ายๆกับพระอยู่ดีมีสุขไป งบประมาณตั้ง 200-300 ก็โขแล้วมันไม่ได้มากมายขนาดนั้นครับ คือนี้เราบางทีเราก็ไปทำกันเองนะฮะและภาพลบเนี่ยมันออกมาที่พระ คือถูกชาวบ้านก็โจมตี หาว่ากินอยู่ดีมีสุขอะไรอะไรหนังสือพิมพ์ที่ก็เขียน